กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่อำเภอป่าบอนและอำเภอตะโหมด จัดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2566 ณ สนามหน้ากองบังคับการสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลป่าบอน อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง เพื่อให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่ใกล้เคียงหน่วยได้ร่วมกิจกรรม และเพื่อเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กับเด็กและเยาวชน กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การแสดงบนเวที ให้น้องๆได้แสดงความสามารถและกล้าแสดงออก การจัดซุ้มเล่นเกม ชิงรางวัล การแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร เช่น อาวุธประจำกาย การแสดงโชว์อุปกรณ์ด้านบรรเทาสาธารณภัย เช่น รถยนต์ช่วยเหลือผู้ประสบภัย รถสะพานเครื่องหนุนมั่น การสาธิตการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย เปิดโอกาสให้เด็กๆ ทดลองนั่งเรือที่ใช้ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย นอกจากนั้นยังมีบ้านลมพร้อมเครื่องเล่น ให้เด็กๆเล่นได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย และมีอาหารบริการตลอดทั้งงาน การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน ว่าเขาเหล่านั้นจะเติบโตขึ้นเป็นกำลังสำคัญของสังคม และจะเป็นผู้รับผิดชอบในการพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า สืบทอดความเป็นชาติต่อไปในอนาคต